เดี๋ยวครับมาดูใกล้ๆนะครับกล้อง อันนี้คือแกงหลวงนะครับแกงที่ หลวงเขาทำให้กินนะครับต้มยำล้อแม็กอ่าต้มจืดล้อแม็กเนี่ย
ต้มจืดล้อแม็ก
คั่วไก่ก่อนให้ไก่สุกก่อน นะฮะ
แต่ของเราจะทำดีไปหน่อย
เราจะทำดีกว่าอันนี้คือดีกว่าแล้วใช่ไหม
ดีฝ่าแล้ว นี่ดีแล้วนะเนี่ย เขาจะให้ยอดไม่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 เยอะหรอกตักกินตอนเช้าเนี่ยรอบแรกเนี่ยเราก็ต้องมีมาม่าไปบวก
อ่า เราต้องมีมาม่าไปบวก
ใช่
เดี๋ยวว่าเอามาม่าไปบวกยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเอาน้ำใส่เลยเพื่อนรัก อ่าเนี่ยฮะลูกหลานท่านกินยังไงแต่ว่าทำข้างในจะเป็นทำหม้อใหญ่เลย
หม้อใหญ่ไม่ใช่แบบนี้
กระทะใหญ่ไม่ใช่แบบนี้นะ
นี่คือจำลองให้ดู
อ่า
ว่าเนี่ย นี่ถือว่าดีแล้วเนี่ย
โอ้ไฟดับเดี๋ยวเราต้องเติมเชื้อก่อน
ไฟแช็ก
ไฟแช็กใส่หญ้าจุดใส่ไปข้างในนะฮะกินกันอะถ้า รสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็จะชิมให้ดู แย่แย่เข้าไปเลยเพื่อนแย่เข้าไป เนี่ยนะฮะ เร่งหน่อยเติมเติมเติมเชื้อ พอเราได้น้ำซุปแล้วก็เราก็จะใส่ ล้อแม็กเข้าไปเลยทำไมเขาถึงถึงเรียกล้อแม็กเพราะว่ามันจะหั่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย อันนี้มีดข้างในนะฮะเนี่ย หั่นเข้าไปอย่างนี้เลย นี่มาดูนะฮะ ไม่ไม่มีแบบว่าบั้งไม่มีอะไรนะฮะก็คือไปกลมๆอย่างนี้เลยแต่จริงๆแล้วมันจะใหญ่กว่านี้นะเพื่อนนะ
ใช่ ใช่ใช่
หัวไชเท้าจะหัวใหญ่กว่านี้
ลูกโอ้ยใหญ่กว่านี้เยอะ
ใหญ่กว่านี้เยอะ
ท่อนแขนนี่น้องๆนะ
ท่อนแขนที่น้องๆเนี่ย
ใช่
เนี่ยก็เลยเรียกต้มยำล้อแม็ก
อันไหนใหญ่มากเขาจะผ่าครึ่ง
ใช่
ข้างในเขาเรียกล้อแม็กแต่ข้างนอกอะทุกวันนี้ยังสงสัยเลยกินยังหรูเลยเขาบอกซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ผมก็คิดว่าต้มยำตีนไก่นะมันก็เป็นต้มยำตีนไก่เขาบอกซุปเปอร์มันคืออะไร
เออ มันคืออะไร เออ
หาคำตอบได้ไหม
เออต้มยำตีนไก่เหรอไม่ใช่
แต่ข้างใน ใช่มันเป็นต้มยำตีนไก่แต่เขาเรียกกันซุปเปอร์
เออ นี่นะฮะ ได้ยินข่าวว่าพี่ตุ๊ดนี่เมียสวยมาก
เดี๋ยวติดตามดูเอา
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้พาเมียมาด้วยไหม
พามา
พามาใช่ไหม
ฝ่าได้เป็นเมียนี่ไปปล้นมานะ
ปล้นมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้จีบเหรอ
ไม่ได้จีบ ไม่รู้ว่าเวลาไหนจีบหน้าเราก็อย่างเหี้ยเลย
เออ เฮ้ยไม่หรอก คนเราไม่ได้มองที่หน้าตาเขามองที่จิตใจ
เพราะเราเลิกแล้วไง
เลิกอะไร
เลิกเหี้ยเลิกเหี้ย
นี่นะฮะ นี่มีเมียมาเชียร์อยู่ข้างดูเมีย นี่ นี่นะฮะเมียมาเชียร์
งง
งงงง
อยากว่า ให้ให้เล่าให้ฟังตลอดเลยว่าอยู่ในคุกไปเนี่ยบอกจะรู้ทำไม
อ่าเขา
จะรู้ไปเพื่ออะไร
กินอยู่เนี่ยมันลำบากเนี่ยคือแต่เราขยะไอจากหม้อใหญ่เราล้นให้เป็นหม้อเล็ก
โอ้เขาใช้กระทะอ่ะ
อ่า
กระทะกระทะบัวใหญ่ๆอ่ะต้ม แล้วก็ตักใส่หม้อหลวง
อ๋อ
ข้างในอ่ะ
อ่า
หม้อตาเลดอ่ะ
เมียนี่ถามประจำเลย
ถามเป็นยังไงอยู่ข้างในยังไงกูไม่เคยเล่าเรา
อ่า เนี่ยพออย่างนี้ไม่เห็นแล้ว
ทำไมเขาต้องเลี้ยงน้องอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดไม่ถูก
อ่า เนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้เห็นได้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 ถามกันแน่นอน
ได้
อ่าวันนี้ขอถามเลยนะว่าคบกับเมียได้ยังไงทำไมเมียหน้าตาดีจังเออพี่ตุ๊ดเนี่ยเออ
เราคารมดีอยู่แล้ว ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็เจอจ่อหัว
เออ เออเอาปรุงก่อนเลยทีนี้ ปรุงฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยรสดี
รสดีนี่
รสดี
แกนนำเลยนะ
แกนนำของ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 ครัว
ของครัวของครัวข้างใน
ข้างใน ของโรงเลี้ยง นะฮะ มีรสดีนะโรงเลี้ยงมีรสดีนะครับโรงจัดเลี้ยง
มีครับ ผงชูรสรส